สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ได้อันตำขนมจีนครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องตำขนมจีนครับ กับผักกับแกล้มอีก สองสามอย่างครับมีแตงครับมีผักสลัด มีผักหอมเปรย์แล้วก็มีถั่วครับพี่น้อง มาครับมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ น้ำยำกับบ่เผ็ดปานใดครับพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ กุ้งก็ลวกใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ยำก็ใส่ปลาทูนำพี่น้อง พอดีกินครับพี่น้อง บ่เผ็ดปานใดครับ ถ้าอยากเผ็ดก็มี พริกนำถ้าอยากเผ็ดนะครับนี่พริกนำ ยำก็ใส่ได้ยำก็ใส่ได้อย่างพี่น้อง มีทั้งไข่ต้ม ลูกชิ้น ไส้กรอกฮอทดอกครับ มาเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ พอกินกับไข่ต้มนะพี่น้อง มันกระดับเผ็ดได้ครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นำแน่เด้อครับพี่น้องขอบคุณครับผมขอบคุณครับ